สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 12 มกราคม 2567 เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้พ้อกันอยู่นาเนาะจ้า แต่ว่ามาพ้อกันอยู่สวนครัวหน้าบ้านจ้า มื้อนี้สิพามาปลูกหอมดอกเนาะจ้า หลังจากที่มื้อวานเฮาปลูกได้ไปหนานหนึ่งเนาะจ้า ส่วนมื้อนี้สิพามาปลูกพื้นที่ว่างส่วนที่เหลือเนาะจ้า ต่อจากของเก่ามื้อวานนั่นล่ะจ้าพี่น้อง ก็เป็นพื้นที่ว่างเนาะจ้า ข้างฟุตบาททางเข้าเฮือนเนาะจ้า ก็ไว้ถ้าปลูกผักปลูกมีนี่ล่ะจ้าพี่น้อง นี่จ้า มื้อวานเฮาปลูกไปได้หนานหนึ่งเนาะจ้า ก็เหลือพื้นที่ว่างเนาะจ้า บัดนี้ทางข้างสองฝั่งนั่นล่ะจ้า มื้อนี้สิมาปลูกต่อหม่องนี้ล่ะจ้าพี่น้อง นี่เนาะจ้า มาปลูกต่อของเก่ามื้อวานจ้า การเริ่มจากขุดเตรียมแปลงก่อนเนาะจ้า ฝั่งนี้ก็สิเหลืออยู่จักหว่างแปลงหนึ่งนี่ล่ะจ้า แล้วก็ฟากแปลงที่ปลูกแล้วไปฝั่งทางตะเวนออกอีกเนาะจ้า หลายเติบ ก็มื้อนี้สิปลูกให้มันเต็มพื้นที่ละจ้า มื้อนี้สิบ่ได้มีคลิปเก็บผักเนาะจ้า เพราะว่าแม่นสิบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่นา ก็ได้เวียกอยู่เฮือนเนาะจ้าพี่น้อง นี่เนาะจ้า มื้อนี้ลงมือเองเลยจ้า ขุดฟื้นดินเนาะจ้านี่ ขุดก้นดินฟื้นดินเนาะจ้า ให้ดินกับปุ๋ยคอกขี้งัวที่เฮาโรยไว้คลุกเคล้าเป็นเนื้อเดียวกันเนาะจ้า นี่จ้าพี่น้อง หม่องนี้ดินดีเด้อจ้านี่ พื้นที่ตรงนี้เคยเป็นดินเหนียวเนาะจ้า บัดได้ปลูกผักสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปมาเนาะจ้า จากดินเหนียวมื้อนั้นเนาะจ้าพี่น้อง ก็เลยกลายเป็นดินร่วนแบบที่เห็นตอนนี้ล่ะจ้าพี่น้อง วิธีการเฮาก็หลังจากขุดฟื้นดินแล้วเนาะจ้า บัดนี้ก็มาเกลี่ยพื้นแปลงให้เรียบแบบนี้เนาะจ้า หลังจากเตรียมแปลงเสร็จเรียบร้อย บัดนี้สิพาไปเอาต้นพันธุ์เด้อจ้าพี่น้อง ต้นพันธุ์ก็อยู่หม่องเก่าล่ะจ้าพี่น้อง อยู่นา บังเอิญบ่ได้หดน้ำไว้เนาะจ้า ก็เลยได้เอาเสียมขุดเอา นี่จ้า เป็นพันธุ์หอมดอกเนาะจ้า แต่ว่าหังบ่ค่อยงามปานใดจ้า ปลูกไว้แล้วบ่ค่อยได้ดูแลจ้า บาดนี้ก็สิมาขุดเอาต้นพันธุ์นั่นขึ้นไปปลูกอยู่สวนครัวหน้าบ้านเนาะจ้า เอาไปไว้ใกล้ๆคนจักหน่อยสิได้ดูแลเต็มที่เนาะจ้า แม่นสิปลูกไว้แบบนี้ก็บ่ตายเด้จ้า แต่ว่าบ่งามเนาะจ้า ดอกออกมาก็บ่สมบูรณ์เนาะจ้า กินบ่แซ่บ แต่ว่าต้นพันธุ์นี่ก็สามารถเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้ปกติบ่มีปัญหาเนาะจ้าพี่น้อง หลังจากที่เฮาได้ต้นพันธุ์ครบตามจำนวนแล้วเนาะจ้า ก็สิเอาไปตัดใบจ้าพี่น้อง ตัดใบเสร็จก็เอาไปเตรียมปลูกเลยเนาะจ้า ลืมบอกให้ฟังเนาะจ้าพี่น้อง แปลงที่เฮามาขุดเอาอยู่ตอนนี้ก็คือแปลงที่ปลูกไว้อยู่นาเนาะจ้า นี่จ้า ได้ต้นพันธุ์มาแล้วก็เอามาตัดใบออกเนาะจ้า พี่น้องบางคนเพิ่นก็ปลูกแบบบ่ตัดใบเนาะจ้า แต่ว่าอยู่นี่รู้สึกว่าปลูกแบบตัดใบนี่ ยอดใหม่มันจะแทงขึ้นมาเร็วกว่าเนาะจ้า แล้ววิธีการปลูกเนาะจ้า ก็คือเก่าจ้าพี่น้อง แยกหัวออกจากกอให้มันเป็นต้นไผต้นมันเนาะจ้า หังแยกได้เป็นต้นเดี่ยวๆแบบนี้นี่ หังจะแตกกอเร็วเด้อจ้าพี่น้อง มันเหมือนเป็นการกระตุ้นการแตกกอจ้า นี่จ้า วิธีการปักในส่วนนั้นเหง้าส่วนฮากมันลงไปเนาะจ้า แล้วก็บีบให้แน่นจักหน่อยเนาะจ้าพี่น้อง นี่จ้า ระยะห่างของแต่ละต้นก็แล้วแต่เด้อจ้า มักถี่มักห่าง อยู่นี่ก็ประมาณนั้น 5 ถึง 8 เซนเนาะจ้าพี่น้อง เพื่อความสวยงามก็ดำให้มันเป็นแถวเป็นแนวจักหน่อยเนาะจ้า อันนี้ก็ใช้ต้นพันธุ์หลายเติบอยู่จ้าพี่น้อง เพราะว่ามีพื้นที่ให้ปลูกหลายเติบเนาะจ้า ปลูกไว้ใกล้ๆเฮือนแบบนี้นี่ หังแต่งามเร็วจ้าพี่น้อง เช้าก็แยง แลงก็แยงเนาะจ้า ย่างผ่านก็มาหดน้ำ ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น ดูแลเต็มที่เนาะจ้าพี่น้อง บัดนี้ก็งามเร็วจ้า แล้วที่สำคัญเด้อจ้าพี่น้อง แม่นว่าเฮาสิปลูกอยู่สวนครัวอยู่บ้านเนาะจ้า แต่น้ำที่ใช้ก็ใช้น้ำธรรมชาติเด้อจ้าพี่น้อง นี่ก็เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง การใช้น้ำธรรมชาติหดผักหดหมี่ที่ปลูกไว้เนาะจ้า ผักก็จะงามเร็ว ต้นก็จะแบบว่าอวบอ้วนเนาะจ้า บ่แคะบ่แกนเนาะจ้า อันนี้เฮาก็ใช้น้ำธรรมชาติจ้าพี่น้อง จากบ่อน้อยๆหน้าบ้านนั่นล่ะจ้า แล้วที่สำคัญเนาะจ้าพี่น้อง มันบำรุงดินอยู่ตลอดเนาะจ้า อยู่นี่ก็บำรุงดินโดยการใส่ปุ๋ยคอกเด้อจ้าพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นปุ๋ยคอกขี้ไก่ ปุ๋ยคอกขี้งัวเนาะจ้า การพื้นที่ใดมันเป็นดินเหนียวแห้งๆแข็งๆ ก็ใส่ปุ๋ยคอกนั่นล่ะจ้าพี่น้อง มาราดแล้วก็หดน้ำเนาะจ้า เฮ็ดไปเฮ็ดมาเนาะจ้า จากดินเหนียวก็สิกลายเป็นดินร่วนซุยเด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็แปลงที่สองก็ปลูกใกล้จะเต็มแล้วเนาะจ้า นี่จ้า ให้เบิ่งชัดๆจ้า เจาะรูเอาเหง้าลงไป แล้วก็บีบให้แน่นจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า บัดนี้พี่น้อง พื้นที่ว่างฟุตบาททางเข้าเฮือนเฮาเนาะจ้า จากพื้นที่ว่างมื้อวาน ตอนนี้ปลูกเต็มไปเบิดแล้วจ้า บัดนี้ก็มาลุ้นไปพร้อมกันเนาะจ้าพี่น้อง ว่าพื้นที่ตรงนี้ผักสิงามส่ำใดเนาะจ้า ก็สิบ่ลืมมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้า หอมดอกเฮาหม่องนี้สิได้ผลส่ำใดเนาะจ้า ตอนนี้ก็เต็มพื้นที่แล้วจ้าพี่น้อง เหลืออยู่ฟากไปทางนั้นอีกหน่อยนึงเนาะจ้า อาจสิลงผักแป้นจ้าบัดนี้ ก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ชื่นชอบคลิปเนาะจ้า ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า